รีวิว Kalibr อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงของรัสเซีย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาระบบอาวุธนำวิถีของรัสเซียได้กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากนานาชาติอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในระบบอาวุธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ Kalibr หรือที่รู้จักในรหัส NATO ว่า เอส เอส เอ็น ยี่สิบเจ็ด Sizzler ซึ่งถือว่าเป็นขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่มีขีดความสามารถรอบด้าน ทั้งใช้โจมตีเป้าหมายบนพื้นดินและเป้าหมายทางทะเลอย่างแม่นยำสูง บทความรีวิวฉบับนี้จะพาคุณมาทำความเข้าใจว่า Kalibr คืออะไรทำไมถึงถูกจับตามองรวมถึงข้อดีข้อจำกัดผลกระทบต่อสมดุลอำนาจและมุมมองในอนาคต Kalibr คืออะไร Kalibr เป็นชื่อเรียกรวมของชุดขีปนาวุธร่อน Cruise Missile ที่พัฒนาโดยรัสเซียเดิมทีมีจุดประสงค์เพื่อใช้กับเรือดำน้ำและเรือรบผิวน้ำ แต่ภายหลังได้พัฒนาให้สามารถยิงจากแท่นปล่อยบนบกได้เช่นกัน Kalibr แบ่งออกเป็นหลายรุ่นตามภารกิจได้แก่ สาม เอ็ม สิบสี่ รุ่นโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน สาม เอ็ม ห้าสิบสี่ รุ่นโจมตีเรือรบ รุ่นสำหรับสงครามปราบเรือดำน้ำ Anti-Submarine Warfare Kalibr ถูกออกแบบให้สามารถบินในระดับความสูงต่ำ Low Altitude Flight เพื่อลดโอกาสการตรวจจับของเรดาร์ และมีระบบนำวิถีที่ซับซ้อนซึ่งประกอบด้วย Inertial Navigation System ไอ เอ็น เอส Satellite Navigation GLONASS และ Terminal Guidance Radar ทำให้มันมีความแม่นยำสูงในการเข้าถึงเป้าหมาย จุดกำเนิดและพัฒนา โครงการ Kalibr เริ่มต้นตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยสำนักออกแบบ เอ็น พี โอ Novator หลังจากโซเวียตล่มสลายรัสเซียได้เดินหน้าต่อเนื่องเพราะต้องการมีขีดความสามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลคล้ายกับขีปนาวุธโตมาฮอคของสหรัฐอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน มีการปรับปรุงเทคโนโลยีหัวรบระบบนำทางและรูปแบบการติดตั้งจนในที่สุด Kalibr เริ่มเข้าประจำการอย่างเป็นทางการราวปี สองพันสิบสอง คุณสมบัติสำคัญ หนึ่ง ระยะยิง ขึ้นอยู่กับรุ่น Kalibr มีระยะยิงประมาณ สามร้อยถึงสองพันห้าร้อย กิโลเมตรบางรุ่น โดยเฉพาะรุ่นส่งออก จะถูกจำกัดระยะยิงเพื่อไม่ให้ละเมิดสนธิสัญญาควบคุมอาวุธ แต่รุ่นประจำการภายในรัสเซียมีศักยภาพโจมตีใกล้กว่าหลายเท่า สอง ความเร็ว รุ่น สาม เอ็ม สิบสี่ สำหรับโจมตีบนบกบินด้วยความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียง ซับโซนิก แต่รุ่น สาม เอ็ม ห้าสิบสี่ จะมีเฟสสุดท้ายเร่งความเร็วถึงแมท สองจุดเก้า เพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศ สาม ความแม่นยำ อัตราความคลาดเคลื่อนวงกลม ซี อี พี ของ Kalibr อยู่ประมาณ สองถึงห้า เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมากสามารถทำลายโครงสร้างสำคัญเช่นคลังแสงสนามบินศูนย์บัญชาการ สี่ แพลตฟอร์มการยิง เรือดำน้ำ เช่น Kilo Class Yasen Class เรือรบผิวน้ำ เช่นเรือฟริเกตแอดมิรัลกอชคอฟ รถยิงเคลื่อนที่บนบก สำหรับรุ่นคลับเค ความยืดหยุ่นนี้ทำให้รัสเซียสามารถใช้ Kalibr ในหลายภูมิประเทศและสถานการณ์ การใช้งานจริง Kalibr เริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในปี สองพันสิบห้า ระหว่างปฏิบัติการทางทหารในซีเรีย รัสเซียได้ยิง Kalibr จากเรือรบในทะเลแคสเปียนข้ามอิหร่านและอิรักเพื่อโจมตีเป้าหมายกองกำลังรัฐอิสลาม อิส ในซีเรียการยิงครั้งนั้นเป็นการสาธิตชัดเจนว่ารัสเซียสามารถโจมตีระยะไกลจากทะเลเข้าสู่แผ่นดินในเวลาไม่กี่นาที หลังจากนั้น Kalibr ถูกใช้ในหลายสถานการณ์รวมถึงสงครามในยูเครนโดยมีรายงานการยิงขีปนาวุธโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ เช่นโรงไฟฟ้าและคลังแสง จุดเด่นและข้อดี ความยืดหยุ่นสูง สามารถยิงจากเรือดำน้ำเรือผิวน้ำหรือแท่นยิงเคลื่อนที่ ความแม่นยำเหนือมาตรฐาน ซี อี พี ต่ำทำลายเป้าหมายสำคัญได้โดยใช้ขีปนาวุธน้อยจำนวน การบินระดับต่ำ ทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัด ศักยภาพการคุกคามยุทธศาสตร์ Kalibr เพิ่มอำนาจต่อรองทางทหารในระดับภูมิภาคและโลก ข้อจำกัดและจุดอ่อน ต้นทุนสูงต่อหน่วย เนื่องจากเทคโนโลยีซับซ้อนและการผลิตที่ใช้เวลา ข้อจำกัดด้านอุตสาหกรรม แม้รัสเซียจะพยายามเพิ่มกำลังผลิต แต่การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจส่งผลต่อชิ้นส่วนสำคัญ การพึ่งพาการกำหนดพิกัดดาวเทียม หากระบบดาวเทียม GLONASS ถูกรบกวนความแม่นยำจะลดลง ปริมาณคลังยุทโธปกรณ์จำกัด การยิงจำนวนมากอาจทำให้ต้องจัดลำดับความสำคัญ ผลกระทบต่อสมดุลอำนาจ การประจำการ Kalibr ทำให้สมดุลทางทหารในยุโรปตะวันออกและทะเลดำเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หลายประเทศ NATO เช่นโปแลนด์โรมาเนียต้องจัดหาระบบป้องกันขีปนาวุธเพิ่ม อเมริกาได้ติดตั้ง Aegis Ashore ในยุโรปเพื่อตรวจจับและสกัดขีปนาวุธร่อนอย่าง Kalibr นอกจากนี้ Kalibr ยังสร้างแรงกดดันต่อประเทศที่มีข้อพิพาททางทะเลกับรัสเซีย เช่นยูเครนจอร์เจียและประเทศในทะเลบอลติก Kalibr เทียบกับโตมาฮอค โตมาฮอคเป็นขีปนาวุธร่อนรุ่นบุกเบิกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คุณสมบัติ Kalibr โตมาฮอค Block ไอ วี ระยะยิง หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย กิโลเมตร เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร ความเร็ว subsonic Terminal Supersonic Subsonic ซี อี พี เครื่องหมายตัวหนอน สองถึงห้า เมตร เครื่องหมายตัวหนอน ห้าถึงสิบ เมตร แพลตฟอร์มยิงเรือดำน้ำเรือผิวน้ำบกเรือดำน้ำเรือผิวน้ำ หัวรบระเบิดแรงสูง หัวรบพิเศษระเบิดแรงสูง คลัสเตอร์ Kalibr จึงมีจุดเด่นเรื่องระยะยิงความแม่นยำและความเร็วในขั้นสุดท้ายส่วนโตมาฮอคได้เปรียบเรื่องปริมาณสต็อกและประสบการณ์ใช้งานจริงในหลายสงคราม อนาคตของ Kalibr ปัจจุบันรัสเซียกำลังพัฒนาเวอร์ชั่นปรับปรุงของ Kalibr โดยเพิ่มระบบนำวิถี เอ ไอ การต้าน jammer และพิสัยยิงไกลขึ้นรวมทั้งมีแผนปรับแพลตฟอร์มยิงใหม่ เช่นรถไฟขับ K Container Launching System ที่พรางตัวในตู้คอนเทนเนอร์ได้ หลายฝ่ายประเมินว่า Kalibr จะยังคงเป็นอาวุธยุทธศาสตร์สำคัญไปอีกหลายทศวรรษ หากรัสเซียสามารถแก้ปัญหาห่วงโซ่อุปทานและข้อจำกัดด้านการผลิต มุมมองจากนานาชาติ Kalibr ไม่เพียงแต่เป็นขีปนาวุธแต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ ที่สร้างภาพลักษณ์ของศักยภาพรัสเซียในสงครามยุคใหม่ หลายประเทศใน NATO มองว่า Kalibr เป็นภัยคุกคามสำคัญที่ต้องวางระบบป้องกันเพิ่ม ในมุมมองเอเชียแปซิฟิกแม้ Kalibr จะไม่ได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในภูมิภาคนี้ แต่หลายชาติเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้จับตาการส่งออกเทคโนโลยีให้พันธมิตรของรัสเซีย บทสรุป Kalibr เป็นตัวอย่างสำคัญขององค์การพัฒนาอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานความแม่นยำพิสัยไกลความยืดหยุ่นในการยิงและความเร็วในการโจมตีเป็นทั้งสัญลักษณ์ของศักยภาพทางทหารรัสเซีย และความท้าทายต่อระบบความมั่นคงโลก สำหรับผู้สนใจศึกษายุทธศาสตร์ทางทหาร Kalibr เป็นกรณีศึกษาที่น่าติดตามเพราะแสดงให้เห็นว่าการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนสมดุลทางอำนาจได้จริง ในยุคที่สงครามมีลักษณะไฮบริดและพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้น Kalibr จะยังคงเป็นอาวุธสำคัญที่ทั้งพันธมิตรและคู่แข่งของรัสเซียต้องให้ความสำคัญสูงสุด หากคุณต้องการให้ขยายส่วนไหนเพิ่มเติม หรือปรับความยาวให้ตรงตามจำนวนคำเป๊ะๆเช่นเพิ่มตารางเปรียบเทียบหรือใส่เนื้อหาเชิงลึกด้านเทคนิค แจ้งมาได้เลยนะครับ